ถ้ารู้อย่างนี้ฉันคงไม่ใช่อารมณ์ทำร้ายเธอเสียใจ
ไม่มีใครได้ทุกอย่างที่ต้องการหรอก ยกเว้นพี่ โปรดติดตามตอนต่อไป
ไม่มีตอนต่อไป เพราะเรื่องนี้จบในตอน
สวัสดีครับ ผมบูม กิตตน์ก้องครับ รับบทเป็นคุณราเมศครับ
เมธเป็นต้นเหตุ เมธต้องรับผิดชอบ
ผู้ชายก็แบบนี้แหละไม่เคยรู้ทันผู้หญิง
ไม่ใช่อูคนนี้แม่รู้จักหรือเปล่าเนี่ย
อลิสจะแย่งแม่ไปจากอู
นี่มันชีวิตเมธนะ อูไม่เชื่อใจเมธอ่ะ
ก็เป็นผู้ชายที่มีความรักแล้วก็มีโกรธมีโมโห ไม่ได้แบบแสนดีขนาดนั้น วันหนึ่งที่แฟนเราทำผิด แล้วก็ตำหนิว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ไปขอโทษเขาซะ เป็นผู้ชายหน้าตาดีครับ จบวิศวะ แต่ว่า ลาออกจากที่ทำงานเก่ามาเป็นนักวาดการ์ตูนครับ เพราะว่าเป็นความชอบของเราที่ชอบวาดการ์ตูน
สวัสดีค่ะฮาน่า ลีวิสค่ะ เรื่องนี้นะคะฮาน่ารับบทเป็นอุรัตวศรีหรือว่าอุค่ะ
ผู้หญิงเราเนี่ยเวลาที่มีผู้หญิงอื่นเข้ามาใกล้ชิดกับแฟนตัวเอง มันรู้สึกได้
ถ้าฉันมั่นใจว่าลิคิดจะแย่งเมฆไปจากฉัน ฉันก็จะสอนให้ลิรู้ว่าฉันก็โหดเป็น
รักครอบครัวรักแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นหญิงสาวที่เป็นชีวิตปกติเลยก็คือทำงานการงานดีความรักดีทุกอย่างดี แต่พอมีมือที่สามเข้ามามีบุคคลที่สามเข้ามา ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดเลย
สวัสดีค่ะแอนน่า กลึคส์ค่ะ ในเรื่องเล่ห์มยุราแอนนารับบทเป็นอลิสค่ะ
พี่อูต้องไม่มีวันได้แต่งงาน พี่อูไม่เหมาะกับพี่เมธค่ะ ตอนนี้อลิสรู้สึกดีใจที่ได้ทำลายชีวิตพี่ค่ะ
ไม่ได้รับความรักอะค่ะ เป็นผู้หญิงที่ขาดความรักทั้งในทั้งความรักในครอบครัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบกลับมาทวงคืนในสิ่งที่ควรจะได้รับค่ะ
สวัสดีครับ เมฆ จุติครับ รับบทเป็นธินกรในละครเรื่องเล่ห์มยุราครับ
ทำไมกรถึงดีกับอลิสขนาดนี้
แค่กรเห็นคนที่กรรักมีความสุขกรก็พอใจแล้ว
ทำทุกอย่างเพื่ออลิส ต่อให้เรารู้ว่ามันผิด แต่ถ้าอลิสเขาอยากได้แบบนี้เราก็จะทำเพื่อเขา ถ้าสมการง่ายๆเหตุผลบวกลบอลิส สิ่งที่ได้ออกมาเท่ากับอลิสเหนือเหตุผล
พี่น้องสองคนชอบผู้ชายคนเดียวกัน
ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยหรอกแม่เพราะอุจะไม่ยอมน้องเหมือนแบบที่แม่เคยยอม
ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมาว่าถึงครอบครัวเราหรือมาทำอะไรคนที่เรารักเนี่ย อุนี่แบบว่าพร้อมไฟทันทีพร้อมพร้อมที่จะแบบว่าเข้าไปแบบ จะทำเธอว่าฉันเหรอหรือว่าว่าคนที่ฉันรักเหรออะไรแบบนี้
เดินมาทำลายข้าวของคนอื่น
ทำลายข้าวของคนอื่นแม่พี่ไม่สอนมารยาทเหรอคะ
อย่ามาล้างปากแม่พี่
ใช้ได้เขาร้อนยิ่งเขาร้อนอยู่ยิ่งใช้
ลิฟ ใครนี่ดึงไม่ทันนี่คือแบบเละแล้ว
ก็จะมีแบบว่า ลงไม้ลงมือบ้างแต่ก็ส่วนมากก็จะเป็นคำพูดมากกว่า
ออกไป
ออกไป
ออกไปเสร็จปุ๊บหนูผลัก
Like mother like daughter
เดี๋ยวนะ มาซ้อมเบาๆโอ้ยหลายรอบเลยละ
ก็จะหนักไปทางตัวของน้องฮาน่าและก็น้องแอนนามากกว่าถือได้ว่าเป็นสาย support แล้วกันให้กับผู้หญิงเพราะว่าโหปัญหาเขาเยอะมาก
แม่หักหลังอู
หักหลังอะไรอู
แม่นอนกับอลิส พวกพี่มีเรื่องอะไรกันคะไม่เกี่ยวกับอลิสใช่ไหม โอ้โอ้ขอโทษ แม่ พี่อูโตจนป่านนี้แล้วควรจะรู้นะคะ ถ้าใช้อารมณ์จนขาดสติ พังแน่
ครั้งแรกที่ต้องแบบฟาดฟันกันเลยอะหนูเกรงมากค่ะ เพราะว่าหนูอะหนูเป็นคนไม่เถียงคนแล้วก็ไม่ค่อยที่จะแบบ ขึ้นเสียงหรือว่าเป็นสู้คนขนาดนั้นค่ะก็เลยแบบก็เกรงแต่ว่าพี่ฮาน่าก็แบบส่งอารมณ์มาดีมากๆเลยค่ะแล้วก็พี่ฮาน่าก็มีขนมมา <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โหยตอนแรกเนี่ยบอกเลยว่าเชื่อดเฉือนอารมณ์กันกับตัวของน้องแอนนาเนี่ยตัวอลิสต่างคนต่างไม่ยอมเราไม่ยอมตัวอลิสเองก็ไม่ยอม ก็แบบ ต้องหาวิธีแก้เผ็ดกันไปแก้เผ็ดกันมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อยากให้ทุกคนดูคือมันสนุกจริงๆแล้วแบบมันเชื่อดเฉือนเล่ห์มารยาของผู้หญิงว่าแบบเออเธอทำแบบนี้ฉันก็จะทำแบบนี้อะไรแบบนี้
พี่อูต้องไม่มีวันได้แต่งงาน พี่อูไม่เหมาะกับพี่เมธค่ะ
อย่ายุ่งกับของของพี่ Welcome to my world.
เราเป็นคนเดียวในชีวิตอลิสที่รู้ความจริงของอลิสมากที่สุดและก่อนเป็นเป็นทนาย ก็ก็ยอมผิดกฎหมายเพื่ออลิสปมซ้อนปมและค่อยๆเฉลยออกมาเรื่อยๆเฉลยแล้วเฉลยอีกเฉลยแล้วเฉลยอีก
จริงๆก็เข้ากับพี่เมฆเยอะมากๆในเรื่องก็คือแบบเป็นเพื่อนกันมากกว่าเบื้องหลังก็คือพี่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆแบบเป็นกันเองมากๆแล้วก็คุยคุยกันแบบเล่นคอนเทนต์อะไรกันสนุกดีค่ะ
ฉันก็จะรอต่อไป โปรดจงมา
เมธนอนกับอลิส
ตบ ใส่ไปเอาอีกทางดีพ่อเอ้ย เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นพระเอกคู่บุญของของฮาน่ามากเลย <laughs> คือเจอกันแบบสามเรื่องติดละเล่นจนแบบว่าจะรู้ว่าต้องเล่นยังไงต้องอะไรแบบเวลาเข้าซีนด้วยกันเนี่ยคือสบายแบบสบายมากๆแบบโฟเลยอะ
มันเป็นละครดราม่านะครับเรื่องนี้เป็นละครดราม่าแต่เบื้องหลังนี่คือแบบมีแต่ความตลกฮาหัวเราะกันตลอดเวลาพี่บูมสะกิดตลอดเวลา
เมื่อกี้ยังหยิกน้องอยู่เลยเนาะเอ๊ะทำไมอยู่ดีรักน้องขึ้นมา
คนเดียวเลยที่ไม่เคยตามทัน แอนนา เขาจะเล่นอะไรกันก็ตามแอนนาจะไม่เข้าใจแต่พอแอนนาเข้าใจปุ๊บแอนนาจะขำและติดใจและชอบและอยากเอาไปเล่นต่อ
ห้าสี่สามสอง ป้าแจ้วคะ คัดคัดไหนแอนนาลองพูดแก้วสิ แก้วป้าแก้วเอ้ยหนูพูดได้แล้วค่ะห้าสี่สามสองนะป้าแจ้วคะ เกือบสิบเทค
หนูยกให้เป็นอาจารย์ในการสอนมุกตลกเพราะว่าพี่บูมจะมาทุกครั้งแล้วก็จะมีตลกแบบมุกตลกทุกครั้งซึ่งแบบหนูเป็นคนที่เส้นตื้นอยู่แล้วถ้าเกิดหนูหัวเราะหนูก็แบบหัวเราะไม่หยุดเลยแล้วหนูก็เอามุกของพี่บูมไปเล่นกับคนอื่นด้วยนะคะ
เปิดมาเห็นหน้าแอนนาก็สนุกแล้วอะ นางเอกมากความสามารถ เล่นมุกตลกยังไงให้ตัวเองขำและคนอื่นไม่ขำเลยอะงง
ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วเล่ห์มยุราเรื่องนี้ก็จะมีแต่เล่ห์กลทุกอย่างก็คือต่างคนต่างไม่ยอมมีเล่ห์เหลี่ยมของตัวเอง
ไม่ว่าเขาจะเจออะไรจะผ่านอะไรมาก็ไม่ต้องเป็นกังวลเพราะผมจะอยู่เป็นคนของคุณ ไม่ว่ามันจะเกิดมาทั้งเพลงเลยนะ
สุดท้ายนะครับขอฝากนะครับถึงข้างๆไม่มีใครแต่ในใจมีธินกรนะครับ แฮชแท็ก support Alice อยู่ตลอดเวลานะครับยังไงฝากติดตามด้วยครับ
ทุกคนแบบตั้งใจมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนได้ดูค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยรับรองว่าดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เกมนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นแหละ
ขนลุกทุกสัมผัสเลยนะคะ บาย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ